รุ่นนี้ไม่กลับไม่เลิก
ไม่เมากันฉันก็ไม่กลับ
ไม่เมา
ไม่เมาฉันก็ไม่กลับ
ใช่สุดอะ
เป็นคนสุดท้ายของรุ่น
ของรุ่นสร้างวีรกรรมไว้เยอะ
ครูไม่ให้กลับบ้าน
ก็เราร้อยเราร้อย
เก็บตก
Hangover น้อง hangover ค่ะ
เอ้ยไม่ได้แห่งธรรมดา
hang
นอนหลักฐานเต็มเสื้อเลย
เยอะๆ
Oh my god.
เหมือนคนบ้า บ้านเราอยู่ไหนก็ไม่รู้
Get lost, get lost.
ตายได้แบบนี้
ตอนนี้เราก็พา นักเรียนเก็บตกมา เดินเล่นแล้วมาออกกำลังกายอยู่ที่ park นะคะ ทุกคน
นี่คนสุดท้ายของรุ่นนะ คนที่14
คนที่
คนที่ 14 ค่ะ
14 ของรุ่นนะคะ นักเรียนขี้เมาค่ะ ดูหน้าชัดๆ
คนอื่นเขากลับกันตั้งแต่เมื่อวาน
เขากลับกันหมดแล้วนี้ยังไม่ถึงบ้าน
นี่ยังไม่ถึงเลย
สนุกมากยังไม่ถึงบ้าน
ยังตามอยู่เลยบ้านฉันอยู่ไหน
เฮฮามากเลยนะตอนนี้
บ้านเราอยู่ไหน
ครูฝนครูแค่ส่งครูฝนมาเก็บตกนะคะนักเรียน
ค่ะนักเรียนคนไหนสนใจมาได้ค่ะครูฝนดูแลเป็นอย่างดี
สภาพอย่างนี้เลย
สภาพสภาพนะคะ
สภาพ ไม่เหมือนตอนมาเลยอ่ะ
โปรดอย่าถาม
ว่าฉันเป็นใคร
อ้าวเขามี fun fair ด้วย
ก็มีอะไรอ่ะ
อ๋อ
ไปไม่ม้าหมุนไง
โอ้
มี fun fair ด้วย
ได้คุณหลายรถไต่ถังไหมรถไต่ถัง
อุ้ยอยากไปถ่ายรูปตรงดอกไม้อ่ะ
โอ้เดี๋ยวก็